หน่วยลาดตระเวนทางทะเลและชายฝั่ง เป็นส่วนหนึ่งของงานคุ้มครองป้องกันทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง สังกัดกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง มีหน้าที่ในการตรวจลาดตระเวนพื้นที่ทางน้ำและชายฝั่งทะเล เพื่อทำการคุ้มครอง ป้องกัน และปราบปรามการบุกรุกทำลายทรัพยากรทางทะเลและระบบนิเวศทางทะเล
ความเสียหายจากการถูกบุกรุกทำลาย ก็ทำให้ความอุดมสมบูรณ์ของ ทะเลไทยเนี่ยลดลง ส่วนที่สองก็คือว่าตอนนี้กระแสโลกร้อนแหล่งดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์มันก็จะลดลงไอการทำงานเราคาดไม่ได้ว่าคนที่จ้องจะเข้ามาบุกรุกมาแผ้วถางเนี่ยมันจะมาเมื่อไหร่ ความเสียหายที่เกิดขึ้นเราก็พยายามดูแลป้องกัน เรามีการตั้งสถานี มีหน่วยป้องกัน มีการลาดตระเวน ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราเข้มข้นมาก เพราะมันเป็น ทรัพย์สมบัติของประเทศ เป็นสมบัติของประชาชนทุกคน เรามีหน้าที่ดูแลเราจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างเข้มข้น
ภารกิจด้านการคุ้มครองและปราบปราม เป็นอีกบทบาทหนึ่งของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง นอกเหนือจากภารกิจด้านการสงวน อนุรักษ์ และฟื้นฟู ซึ่งต้องใช้การบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ และเหมาะสม บนพื้นฐานขององค์กรที่เข้มแข็ง โดยมีหน่วยลาดตระเวนทางทะเลและชายฝั่ง เป็นอีกหนึ่งปัจจัยของความสำเร็จ ที่จะช่วยให้เกิดความสมบูรณ์ และสมดุลต่อทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งได้อย่างยั่งยืน